สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News วิโรจน์ไม่แปลกใจ วินลาออกก้าวไกล ชมเป็นคนชัดเจน ทำแบบเปิดเผยและถูกต้อง นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สส.บัญชีรายชื่อ ในฐานะโฆษกพรรคก้าวไกล กล่าวถึงกรณีนายวินสุธีรชัย สส.บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ยื่นใบลาออกจากสส.และเตรียมเปิดตัวพรรคการเมืองใหม่ โดยบอกว่าถือเป็นสิทธิ์ของเขาตามระบอบประชาธิปไตย ซึ่งก็ทำให้สส.บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลหายไปหนึ่งที่นั่ง ซึ่งสำหรับตนถือเป็นความชัดเจน เป็นการจากกันอย่างเปิดเผย ประชาชนจะได้ไม่สับสน เหมือนเป็นการนั่งรถเมล์ ถ้าเดินไปสู่เส้นทางที่เราไม่อยากไป ก็โบกมือลาจากกันด้วยดี นายวิโรจน์กล่าวต่อว่า ส่วนจะมีสมาชิกพรรคลาออกอีกหรือไม่นั้น เป็นเรื่องของการหมุนเวียนสับเปลี่ยน คงเกิดขึ้นกับทุกพรรค ไม่ใช่เฉพาะพรรคก้าวไกล เราก็เห็นว่าคนที่ลงเลือกตั้งเมื่อปี 62 แล้วไม่ได้รับเลือก ก็ย้ายไปสังกัดพรรคการเมืองอื่นก็มีจำนวนมาก ทุกคนมีสิทธิ์เลือกพรรคที่ตรงกับอุดมการณ์ส่วนตัวของตัวเอง เมื่อเราทำงานกับพรรคแล้วเห็นไม่ตรงกัน ก็เป็นเรื่องของความซื่อตรงกับอุดมการณ์ทางการเมืองของตัวเอง และไม่เบียดเบียนต่ออุดมการณ์ของพรรค เรื่องนี้ตนคิดว่าเป็นเรื่องปกติ ไม่ใช่ปัญหาของพรรคก้าวไกล เป็นเรื่องดีและเป็นอุดมการณ์ของพรรคที่ยังคงยืนหยัด เราเคารพคนเห็นต่าง ไม่ได้รู้สึกเชิงลบ แต่รู้สึกเชิงบวก คิดว่าถ้ามีคนจะออกจากพรรคก็คงจำกัดมากๆ คนที่จะออกจากพรรคด้วยวิธีที่ถูกแบบนี้ ส่วนใหญ่ก็คาดการณ์ได้อยู่แล้ว จากการโหวตหรือท่าทีต่อมติพรรคในช่วงที่ผ่านมา จึงถือว่าไม่มีอะไรน่าประหลาดใจ และขอบคุณที่เคยทำงานร่วมกันมา ลูกนัทโชว์ skill กีตาร์ร้องเพลงไล่ประยุทธ์ แกนนำปราศรัย รุ่นพี่ 6 ตุลาต้องไม่ตายฟรี ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศการรำลึก 45 ปี 6 ตุลา ปี 2519 ในรอบเย็น ซึ่งเริ่มต้นเมื่อเวลา 16 นาฬิกา โดยมีการเล่นดนตรีอย่างคึกคัก ก่อนจะตะโกน เผด็จการจงพินาศ ประชาราษฎร์จงเจริญ มีการเปิดการแสดงบริเวณลานระหว่างหอประชุมใหญ่และสนามฟุตบอล โดยมีผู้ทยอยเข้าร่วมอย่างหนาแน่น ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด 19 ผู้ร่วมกิจกรรมล้อมวงฟังเพลง โดยวงสามัญชน ซึ่งเริ่มต้นด้วยเพลง อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ ขณะที่พื้นที่บริเวณบันไดหอประชุมใหญ่สองฝั่ง รวมถึงลานหน้าประตู เต็มไปด้วยประชาชนที่เข้าร่วมรำลึก สำหรับลานประติมากรรมธรรมศาสตร์กับเหตุการณ์ 6 ตุลาปี 19 มีผู้นำพวงมาลามารำลึกจนล้น ด้านโครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายประชาชนหรือ iLaw ได้ตั้งบูธให้ความรู้ด้านกฎหมายมาตรา 112 และจำหน่ายหนังสือ ผู้สูงอายุหลายรายนำเก้าอี้มาในพื้นที่เพื่อร่วมกิจกรรมรำลึกได้อย่างสะดวก และมีการผลัดกันปราศัยในประเด็นต่างๆ โดยนายชนินทร์ วงศรีหรือบอล แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ปราศัยเกี่ยวกับความใฝ่ฝันของคนในประเทศ ที่ต้องการเห็นประเทศเป็นประชาธิปไตย และอยากเห็นประเทศเป็นประเทศแห่งความหวัง และยืนยันว่าตราบใดที่ยังมีการกดขี่อยู่ การต่อสู้ก็คงยังมีอยู่เรื่อยๆ โดยวันนี้เราได้อยู่ในงาน 6 ตุลา ประวัติศาสตร์ที่รัฐอยากให้เราลืม ประวัติศาสตร์การต่อสู้ของสามัญชน ที่รัฐพยายามจะลบ ทุกวันนี้เราเห็นอะไรบ้าง การสร้างวาทกรรมจากรัฐ การยุยงปลุกปั่น การสร้างความเกลียดชังระหว่างประชาชนมันยังมีอยู่ มันยังมีอยู่ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ ผมเชื่อว่าทุกคนมีฝันร่วมกัน เราอยากจะเห็นสังคมที่มีประชาธิปไตย เราอยากเห็นเศรษฐกิจที่ดี เราอยากเห็นประเทศนี้เป็นประเทศแห่งความหวัง ไม่ใช่ประเทศแห่งความสิ้นหวัง ไม่อยากเห็นเผด็จการปกครองประเทศนี้อีกแล้ว วันนี้เราต่างมารำลึก วันนั้นเขายิงเรา วันนั้นเขาฆ่าเรา วันนั้นเขาปราบปรามเรา ทุกวันนี้เขาก็ยังทำอยู่ แต่เราจะบอกว่าไม่ว่ายุคสมัยไหน เราจะสู้ต่อ ถ้าประเทศไทยยังไม่มีประชาธิปไตย ตราบใดที่ประเทศยังมีการกดขี่ การต่อสู้ก็ยังคงมีอยู่ และจะยังมีอยู่เรื่อยๆ นายชนินทร์กล่าว จากนั้นนายทัชพงษ์แกดำหรือบอย แกนนำราษฎร ปราศัยเนื้อหาโดยสรุปว่า มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สร้างขึ้นมา บนเจตนารมณ์ของประชาชน ถ้าผู้บริหารมหาวิทยาลัยคิดไม่ได้ก็ลาออกไป เราพยายามทุกปีเพื่อรำลึกว่า พี่ของเราในยุค 6 ตุลาต้องไม่ตายเปล่า เราจัดรำลึกเรียกร้องให้นำคนผิดมาลงโทษ ปีนี้ก็เช่นกัน ไม่ว่าจะถูกกระทำแค่ไหน 1 ปีที่ผ่านมาเพื่อนเราต้องถูกจับ มีการใช้ความรุนแรง แต่เรายืนยันว่า ไม่ว่าจะปิดกั้นอย่างไรเราก็จัดได้ และอยู่ตั้งแต่ตอนเช้าจนถึงวันนี้ เป็นการประกาศว่าเราจะเอาคนผิดมาลงโทษ ต้องชำระประวัติศาสตร์ นายชัชพงศ์กล่าว จากนั้น นายธนัท ธนากิจอำนวย หรือลูกนัท เล่นกีตาร์และขับร้องบทเพลง ที่มีเนื้อหาต่อต้านเผด็จการ โดยในตอนท้ายเนื้อเพลงร้องว่าประยุทธ์ออกไปซ้ำๆหลายครั้ง ผู้ร่วมกิจกรรมต่างตะโกนประโยคดังกล่าวไปพร้อมกันด้วย สัญญาได้ไหมทุกคน สัญญาต่อหน้าความจริง ประชาชนและราษฎร ทวงคืนอำนาจที่เป็นของเราอยู่แต่เดิม เราจะไม่ยอมให้ใครกดขี่จองจำเราอีกต่อไป และใครที่คิดทรยศประชาชนต้องรับผิดชอบ นายธนัทกล่าว แพทยสมาคมส่งจดหมายเปิดผนึกถึงนายก ปราม รัฐมนตรีดิจิทัล ออกหน้าหนุนบุหรี่ไฟฟ้า ศาสตราจารย์เกียรติคุณ นายแพทย์อมรลีลารัศมี นายกแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ พร้อมด้วยคณะแพทย์จากราชวิทยาลัย 14 แห่ง สมาพันธ์เครือข่ายแห่งชาติเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่ และเครือข่ายวิชาชีพสุขภาพเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่ ส่งจดหมายเปิดผนึกถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี กรณีที่นายชัยวุฒิ ธนาคมานุสรณ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เสนอในที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ให้พิจารณาบุหรี่ไฟฟ้า เป็นผลิตภัณฑ์ที่ถูกกฎหมาย เมื่อวันที่ 28 กันยายน ปี 64 ขณะที่รัฐบาลภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ต่างยืนยันในนโยบายไม่นำเข้าบุหรี่ไฟฟ้า ศาสตราจารย์เกียรติคุณ นายแพทย์อมรกล่าวว่า ยืนยันว่าบุหรี่ไฟฟ้าไม่ใช่สินค้าปกติ แต่เป็นผลิตภัณฑ์ที่อุตสาหกรรมยาสูบผลิตขึ้นมา เพื่อเสริมการตลาดทดแทนบุหรี่มวน โดยผลวิจัยทั่วโลกพิสูจน์แล้วว่า บุหรี่ไฟฟ้าทำลายสุขภาพอย่างชัดเจน เช่น สหรัฐอเมริกา ที่อนุญาตสูบแบบถูกกฎหมาย พบว่าเยาวชนใช้บุหรี่ไฟฟ้ามากขึ้น ซึ่งไม่ใช่นักสูบหน้าเก่า แต่เป็นนักสูบหน้าใหม่ จากการให้ข้อมูลและประชาสัมพันธ์มอมเมา ส่วนหนึ่งเป็นผู้ที่สูบควบกันทั้งสองอย่าง เนื่องจากบุหรี่ไฟฟ้ามีสารชนิดนิโคติน ซึ่งเป็นสารเสพติดที่เลิกใช้ได้ยากมาก มีผลให้เกิดการอักเสบและตีบตันของหลอดเลือด ในระบบการไหลเวียนและหัวใจ รวมถึงการเกิดโรคเรื้อรังต่างๆ และต้องรักษาในราคาที่แพง ทำลายสุขภาพของประชาชน โดยเฉพาะเยาวชนและผู้ใกล้ชิด ที่จะได้รับสารไอพิษ ส่วนน้ำยาก็มีการเติมกลิ่นจากสารสกัดดอกไม้และผลไม้ ทำให้มีกลิ่นหอมเพิ่มความนิยม เมื่อมีกระบวนการเผาไหม้จากขดลวดทำให้เกิดความร้อน สารก่อเกิดมะเร็งหลายชนิดก็จะแฝงมาด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด Subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ